ชาวบ้านร่วมพิธีบวงสรวงสี่องค์เทพ เชื่อเลขเด็ดประทัดลูกปิงปองจะให้โชค พิธีบวงสรวงสี่องค์เทพวัดชุมพลสามัคคีธรรม หวังให้มีฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล พร้อมเชื่อเลขเด็ดจากประทัดลูกปิงปอง จะให้โชคงวดนี้ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดชุมพลสามัคคีธรรม หรือวัดห้วยแห้ง อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ จัดพิธีบวงสรวงสี่องค์เทพ ซึ่งประกอบไปด้วยองค์พระพิรุณสีฟ้า องค์พระแม่ธรณีบีบมวยผม องค์ปู่นาคาราชสิงขรสีเขียว และองค์ปู่มุจลินสีเหลือง โดยชาวบ้านมีความเชื่อว่าจะทำให้บ้านห้วยแห้งแห่งนี้ มีฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล เนื่องจากเป็นพื้นที่แล้ง ชาวบ้านส่วนใหญ่ทำไร่ข้าวโพด อ้อย มันสำปะหลัง ที่ผ่านมา แม้พื้นที่อื่นของจังหวัดนครสวรรค์ จะมีฝนตกจนบางพื้นที่มีน้ำท่วมขัง แต่บ้านห้วยแห้งมักจะมีความแห้งแล้ง จึงต้องมีการบวงสรวงเทพทั้งสี่องค์นี้ ชาวบ้านจึงนำเครื่องเซ่นไหว้ทั้ง หมู เป็ด ไก่ กุ้ง หอย ผลไม้ต่างๆ พร้อมดอกไม้ธูปเทียนสายสิญจน์มาถวาย ระหว่างการทำพิธีนั้น มีลมพัดแรงตามบทสวดมนต์ ท้องฟ้าก็พบว่าเมฆมีลักษณะคล้ายเกล็ดของพญานาค สร้างความฮือฮาให้กับผู้มาร่วมงาน และสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือการจุดประทัด และล้วงลูกปิงปองมงคล ที่ผ่านการทำพิธีจากพระอาจารย์ศักดาสิริมังคโล เจ้าอาวาสวัดชุมพลสามัคคีธรรม เลขจากปลายประทัดได้แก่ แปดหกสอง ห้าสี่ สำหรับเลขจากลูกปิงปอง ได้แก่หมายเลข สาม หก สาม โดยมีความเชื่อว่าน่าจะนำโชคมาให้ชาวบ้านในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้แน่นอน